ไม่ว่าจะเป็นอุบลอุดรโคราชมุกดาหารขอนแก่นเชียงรายสุรินทร์พิษณุโลกร้อยเอ็ดเชียงใหม่ระยองนครพนมหาดใหญ่สกลนครชลบุรีมหาสารคาม สาขาล่าสุดนะครับที่บุรีรัมย์ครับข้ามไปนครหลวงเวียงจันทร์ครับสปป.ลาวก็มีครับภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นโอชิเน นึกถึงอาหารญี่ปุ่นคิดถึงโอชิเนครับ กาแฟสมวยไทยโดยเสี่ยสมานบุญยอครับกาแฟเพื่อสุขภาพรสชาติเข้มข้นเตะปากสนใจ สั่งซื้อหรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็เบอร์นี้เบอร์เดียวครับ 094 789 1419
รูปร่างใกล้เคียงกันเลยนะครับ ขวากับซ้าย ด้านซ้ายก็คืออนันตชัยครับ ที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.โชคมีชัยครับ ขวาชัยไปแล้ว1รายครับ ก็ถือว่าเป็นค่ายมวยคุณภาพนะครับที่แฟนให้ความเชื่อถือและกำลังมาแรงมากครับ ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายครับแทงซ้ายดีครับ ซ้ายล้วนๆครับ ส่วนวัชรพลมีณโยธินนี่ค่ายนี้ เรื่องของการฟิตซ้อมการเตรียมตัว ไม่ต้องพูดถึงนะครับหายห่วงครับ คุณเฮงศักดิ์ชัยสิทธิ์ครับคุมเองเลยวันนี้ มากับแม่ย่านางของค่ายด้วยครับวันนี้มากันครบทีม
ขยับเข้าหานะครับเตะซ้ายครับ หมัด ตัดล่างครับวัชรพล ถ้าเกิดเอาแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์เป็นตัวตั้งนี่แดงนี่เพิ่งจะเอาชนะมาครับส่วนน้ำเงินนี่แพ้มา2ไฟ แต่ว่ามันก็เทียบบัญญัติตายางไม่ได้ครับ ว่าแดงชนะแหลมโพมาจะต้องชนะวัชรพลครับ หรือว่าวัชรพลจะแพ้ทางด้านของอนันตชัยครับไม่ใช่ครับ อยู่ที่วิธีคิดวิธีชกและก็ การออกอาวุธในวันนั้นๆครับว่าจะทำได้ดีขนาดไหนครับเพราะว่าคู่โอ
โอ้โห้
ยหมัดสายตรงครับ <laughs> เอาละครับ
ยังขาเชือกอยู่ ยังไม่สุดครับยังไม่สุด แม่ยังไม่ลงไปกองกับพื้นครับ ถ้ามือยันพื้นแล้วก็ต้องนับแล้วครับแต่ว่าจังหวะเมื่อสักครู่นี้ขาเชือกอยู่ครับ ถือว่ามีดวงพอสมควรครับจังหวะเมื่อสักครู่ไม่นับครับ
ขยับสร้างจังหวะกันใหม่นะครับขยับเอาคืนครับอุ้ยแข้งขวานี่เต็มชายโครงครับ สนุกแล้วครับคู่นี้ครับ ถึงพริกถึงขิงครับถึงเงินฮะ ขยับโดนซ้ายหน้าปักศอกซ้ายโอ้โห วันนี้ทางด้านของอนันตชัยครับ แม่หมัดซ้ายกับศอกซ้ายวัชรพลได้ลิ้มรสชาติแล้ว
มาดุจริงๆครับอนันตชัย ชมความเข้มข้นกันต่อนะครับมีนาโยธินยอมง่ายๆสักที่ไหน เอาละครับมาตามกันต่อครับอนันตชัยขยับเดินครับยิงหมัดซ้ายอีกแล้วครับดูว่าวัชรพลจะป้องกันตัว รัดกุมขึ้นครับ
ถีบขวานำไปก่อนเตะหลุดครับโอ้โหนี่ครับเจ็บแล้วต้องจำแล้วนะครับทางด้านของวัชรพลครับ ไปหลุดบ่อยๆเนี่ย มีทั้งหมัดมีทั้งศอกครับอนันตชัยวันนี้ ค่อยๆขยับนะครับแหมขวาไม่ได้ครับ เตะซ้ายไปครับยกขวาบังครับ ถีบครับ เสียจังหวะไปครับจังหวะจะเตะขวา
วัชรพลบวก ไหล่แขน แยกมา จังหวะมันยังขบกันอยู่นะครับ มวยซ้ายกับมวยขวาครับวัชรพลออกขวาได้ครับโดนต่อยลำตัว อนันตชัยวันนี้โอ้โหแกมาดุจริงๆครับจังหวะฉายนี่ฉายเป็นชุดเลยครับ โอ้โหเรียกว่ามาชุดใหญ่ๆครับ
ก็น่าคิดนะครับเพราะว่าวัชรพลแกก็ยังนิ่งอยู่ครับเนี่ยครับ นิ่งแล้วก็รอโต้ครับ ดูว่าจังหวะเร่งออกของอนันตชัยนี่ปลายๆจะเป็นอย่างไรครับ ก็มีการบ้านให้คิดแหละครับเรียกว่าดูอาวุธนักมวยไปก็คิดตามไปด้วยครับนักมวยก็ชกไปคิดไปครับคนดูก็ดูไปครับแล้วก็คิดไปด้วยครับ สมองไม่ฝ่อครับคิดกันเยอะๆฮะ แค่อย่าไปหวั่นวิตกกับโควิดให้มากจนชีวิตนี้ไม่ต้องทำมาหากินกันละครับ
นั่นสิครับ เดี๋ยวจะเสียจริตกันไปหมด
พอเป็นก็รักษาครับเบื้องต้นเราก็ป้องกันตัวเราไว้ก่อนครับทำตามกฎทำตามระเบียบของสบคก็เท่านั้นแหละครับ
ดูว่า
ผมเป็นมาแล้วครับเลยกล้าพูดครับว่าเป็นแล้วไม่ตายแน่ครับ
คุณป๋องมีภูมิแล้วนะ
เตะขวาหมัดขวาเอาเตะซ้ายมาครับทางด้านของอนันตชัยครับ
คู่นี้เข้มข้นจริงๆครับ วัชรพลก็เริ่มจะตั้งเกมติดครับเริ่มจะออกแข้งขวาเริ่มจะปักศอก หมัดสู้ครับ เราใจจริงๆครับมวยคู่นี้อาจจะไม่ได้ดูเดือดครับเลือดพล่านครับ แต่ว่าจังหวะนั้นมีโอกาสที่จะเช็คบินได้เหมือนกันทั้งคู่ครับ
ปลายยกที่2แล้วนะครับ โอ้โห เอาละครับเริ่มแล้วเหมือนกันนะครับวัชรพลครับเตะซ้ายต่อยซ้าย เริ่มงัดออกมานะครับเริ่มเผยออกมาทีละนิดทีละนิด นิ่งมากครับวัชรพลครับเตะขวาไปครับพยายามยกซ้ายบางครับ บวกหมัดครับจังหวะนี้ต่างคนต่างถักถากถักถาก กระซวกซ้าย แล้วตีขวาอีกทีหนึ่งครับ ผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ หมดยกครับ
โจทย์ยากเหมือนกันครับเมื่อเจอกับเกมบุกของอนันตชัยครับ ผ่านไป2ยก เอาละมาดูยก3ครับวัชรพล จะกลับมาสู่เกมครับเพราะว่ายกแรกนั้นโดนไปเยอะ
แยกมาครับ ยังเดินต่อครับเตะขวาครับ คนหนึ่งแทงคนหนึ่งสับ ตีเข่าขวาครับอนันตชัย ยกที่3ครับ แต่ว่ามวยคู่นี้มันเข้มข้นมาตั้งแต่ยกแรกครับเตะขวาครับวัชรพลครับ โอ้เริ่มจับจังหวะสาดแข้งขวาได้แล้วนะครับ อ้าวศอกซ้ายมาอนันตชัยก็ยังน่ากลัวอยู่
นี่ครับ ยังแข็งแรงครับอนันตชัย จังหวะบิด วัชรพลหันไปมองพี่เลี้ยงมองคุณเฮงหน่อยครับ บอกหาจังหวะวางแข้งขวาครับมีตบฮุกซ้ายครับแถวหุย แม่แต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับอนันตชัยแกเอาคืนทันทีเลยครับโดนซ้ายก็จริงครับ เป็นเกมที่ยากก็จริงครับแต่ว่าแม่ชัยชนะเนี่ยมันหอมหวนครับ เอาละครับอนันตชัยคุม วางไอ
แยกมาครับ ก็ยังเป็นเกมเดินของอนันตชัยครับเนี่ยครับ วัชรพลเตะขวาครับ โอ้และอนันตชัยถึงตัวครับตีเข่าขวาครับพยายามจะใช้เหลี่ยมมาช่วยเอาตีซ้ายครับวัชรพล กรรมการแยกครับ ยังชกในจังหวะสองครับโดนแข้งซ้ายของอนันตชัย จับโอ้โหแล้วตีซ้ายครับ
ได้เชียร์ครับได้เชียร์ครับ ทีมเชียร์วันนี้มากันเยอะนะครับอุดรนี่ลุ้นอยู่ที่มุมด้วยครับมาทีมชุดใหญ่ครับบางลกคืนเป้าจังหวะนี้บิด ไม่จะแข็งแรงอยู่ครับเอ้าตีโอ้โหสุดท้ายครับอนันตชัยแข็งแรงกว่าครับ
เอาจนได้ ครับเอาจนได้ครับ เอาจนได้ครับแม่ก็จังหวะนี้มันก็อย่างว่าแหละครับเข้าใจเลยครับ มันขืนตัวไม่ได้ครับ ครับต้องเพิ่มความขยันขึ้นมาหรือเปล่าครับวัชรพลครับตีเข่าซ้าย อนันตชัยจับ แล้วพาเข้าเชือกตีได้ไม่ได้ตีไม่ได้ครับ
ด้านล่างนั้นก็ บิดจนตัวเคร่งแล้วครับคุณอุดรเห็นชัดๆนะครับ แทงเอ้า จังหวะสุดท้ายนี่เก่งมากครับอนันตชัย แกพลิกเหลี่ยมช่วยดึง แก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับ
คือจังหวะมันเป็นใจครับเอาละครับเตะซ้ายครับ จับครับตีเข่าขวาครับ โอ้โหดูฮะ
แต่มวยอย่างนี้นะถ้าพลิกบ่อยๆครับ ถ้าหากว่าตัวเองเรี่ยวแรงไม่คงที่นี่อาจจะหมดได้ครับเพราะมันต้องใช้แรงเยอะครับจังหวะการพลิกเหลี่ยม นี่ฮะ
และที่สำคัญนี่อนันตชัยแกเร่งมาตั้งแต่ยกหนึ่งนี่คือยกที่3นะครับแฟนมวย ไม่ใช่ 4-5 อะไรแต่อย่างใดนะครับโอ้หมดยกครับ สั่งเดินแล้วครับ เตะขวาครับวัชรพล ทำอะไรได้ไหม ดูลูกจับของอนันตชัยแข็งแรงจริงๆการหายจากเวทีเมื่อตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจะมีผลหรือเปล่าครับ เพราะว่าอนันตชัยเองก็เพิ่งจะไปยืดเส้นยืดสายครับที่ปัตตานีมาเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
อนันตชัยนั้นถือว่ายกแรกก็ เหมือนกับได้ตุนไว้แล้วนะครับแต่ว่าแข้งซ้ายครับวัชรพลพยายามจะเร่งขึ้นมาครับ ก่อนอื่นต้องเร่งขึ้นมาแล้วทำให้มันเท่ากันก่อนครับ
เมื่อสักครู่โดนหมัดขวาก็ย่อไปเหมือนกันนะครับ เอาละครับเชื่อว่าคงรู้แล้วนะครับว่าจะชกยังไงต่อครับ มันคือบิดอย่างนี้ไม่ได้แล้วมันติดเชือกครับ เสียแรงเปล่าเอาละครับกรรมการแยกมา
นั่นแหละครับ ขวาครับ อนันตชัยก็ยังคุมได้ดีอยู่ครับ ไม่ต่อเนื่องครับ เวลาผ่านไปนาทีเศษๆครับของยกที่4ไม่ขึ้นครับเอาปักศอก วัชรพลตีไม่ได้ครับโอ้โหเอาลูกนี้งัดแล้วครับ แม่เรียกเสียงเชียร์ขึ้นมาได้บ้างครับแข้งซ้ายครับ อนันตชัยครับหมาดื้อมัด วัชรพล
ยังต่อยไม่โดนครับ วัชรพล เตะขวาไม่เข้าครับอนันตชัยถีบเตะซ้ายมาขวาโต้นี่ครับเตะขวาไม่เข้าเอางัดศอกได้ครับ งัดศอกได้อนันตชัยเข้ามารวบเข้ามาห่มเอาไว้ครับ ทำให้วัชรพลไม่มีลูกต่อเนื่อง เรียกว่าแก้กันช็อตต่อช็อตเลยครับเนี่ยครับเข้ามารวบเข้ามาจับไล่ขา รอให้กรรมการมาแยก
ด้านล่างก็ส่งสัญญาณครับ ให้ต่อยแล้วครับ อนันตชัยวันนี้ก็ชกดีจริงๆครับยกแรกนี่เหมือนกับได้นับค้ำแล้วครับหลังจากนั้นก็คุมไว้ครับ แต่ก็มีโต้ทุกรูปแบบไม่ยุบไม่ย่นด้วยครับ
แต่ไม่นับนะครับ แต่ว่ามันเกิดอาการย่อให้เห็น กรรมการไพฑูรย์กบกลางครับแยกออกมาครับ เตะซ้ายครับถีบเอาไว้ครับ แกก็นัวเนียของแกไปเรื่อยครับอนันตชัยตอนนี้ ทำให้วัชรพลออกอาวุธได้ไม่ต่อเนื่อง เนี่ยครับเข้ามากอดเข้ามาจับ ชักจะอึดอัดแล้วนะครับเกมของวัชรพลมีนะโยธิน ไม่ถนัดอีกแล้วนะครับเนี่ยครับเข้ามาเผาเวลาไว้ครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับแยกออกมาครับ
400,000 400,000ท่องไว้ ส่วนอนันตชัยก็ต้องเก็บคุมให้อยู่ครับไม่มีอาชีพครับ ได้แค่ค่าตัวครับ ลองล็อกไว้ครับ แม่ถ้ากระซิบข้างหูคนละครึ่งเป็นไง
สับศอกครับ เตะขวา หมัดขวาครับ จ่าเจตก็คงจะมีให้แล้วนะ
ใช่
จ่าเจตรถสวยแล้วก็ทีมงานสอโชคมีชัยครับ ถ้าเกิดสับคู่ต่อสู้แตกนี่เขามีให้ไฟละหมื่นนะ
โอ
ค่ายมวยสอโชคมีชัยค้รับใครก็ได้ครับที่ไปซ้อมที่นั่น
ครับ
แยกมาครับกรรมการครับเตะซ้ายครับโอ้ยโดนหมัดครับ โดนหมัดครับกดแขนเอาไว้ตีเข่าครับ โอ้วัชรพลฮึดขึ้นมาฮึดขึ้นมาครับไม่กอดด้วยไม่กอดด้วยขยะแขยงรังเกียจ
จำไว้จำไว้แอดดำทำได้มาแล้วครับแอดดำ มัด โอ้นี่นะครับเรื่องของพลังอัดฉีดมันก็เป็นพลังแฝงเร้นแบบนี้นะครับ
โอ้โห400,000ครับ
ครับครึ่งล้านนะ
ครับเกือบครึ่งล้านอ่ะ อ้าวลุยต่อครับหมัดซ้าย
โอ้ย
โอ้โหเตะขวามาครับอนันตชัย เดินต่อครับวัชรพลโอ้ยไม่กอดไม่กอดรังเกียจเดียดฉัน
พยายามจะผลักออก
กรรมการไพฑูรย์แยก
แล้วต้องผลักออกผลักออก เราก็ให้กำลังใจนักมวยทั้งคู่แหละครับไม่ใช่ว่าอยากให้พลิกล็อกแล้วครับแม่ให้ต่อยกันให้เต็มที่นะครับ
แต่ในมุมของผู้บรรยายก็แน่นอนแล้วครับก็อยากให้กระเตื้องขึ้นมาครับเพื่อความเข้มข้นนะ <laughs> เอาเตะซ้าย ทีบขวา มัด มัดไม่กอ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 ดอะไรผมจะกอด เผาเวลาได้เยอะครับอนันตชัย
50 วิ แกก็พยายามจะสะบัดศอกครับ สู้ดีครับวัชรพล แต่วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่ายกหนึ่งนี่ ทางวัชรพลนี่เสียศูนย์ไปเยอะเลยนะครับ
ทำให้เกมยกต่อๆมามันยากขึ้นนะครับ แต่ว่าหัวใจครับ1,000,000%ครับนี่ครับดักทีบเอาไว้ครับกระบี่เจอกับสุโขทัยครับคู่นี้ครับ กรรมการแยกมาครับไพฑูรย์กบกลางครับท้ายๆแล้วครับ ดูสิ จะเฮี้ยนอีกสัปดาห์หรือเปล่าครับอนันตชัยเข้ามากอดเอาไว้ อัปคัดขวา เอาละครับลูกศิษย์ของ จ่าเจตครับ เจ้าของขายรถมือสอง5 สาขานะครับ แล้วก็ฟรีครับฟรีเงินดาวด้วยครับโอ้โหใจดีจริงๆครับ รถสวยจ่าเจตกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับรวบรวมคะแนน ข้างล่าง3ท่านแล้วก็ชูมือไปที่ นักชกมุมแดงครับ อนันตชัยรถสวยจ่าเจตครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนวัชรพลมีนะโยธินแบบตื่นเต้นเร้าใจครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้